สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขานรับนโยบายรัฐบาลเศรษฐา ดันท่องเที่ยวเป็นวาระแห่งชาติ หนุนตั้ง Tourism War Room ขับเคลื่อนท่องเที่ยวแบบเรียลไทม์ พร้อมแถลงโครงการเสริมศักยภาพผู้สูงอายุในการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัล กิจกรรม ความฝันไม่มีวันหมดอายุ
นะครับวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆวันหนึ่งนะครับที่เราเนี่ยโดยสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับกับสสสนะครับกับตัวแทนนะครับร่วมกับนะเรื่องชื่ออย่างพี่ปื๊ดนะครับมาร่วมกันจัดทำโครงการดีๆเพื่อนะครับสนับสนุนนะครับการท่องเที่ยวโดยกลุ่มเป้าหมายไปที่วัยเกษียณอายุนะครับวันนี้เองนะเราจะมีเกมดีจะ kick off ต่อไปนะครับ
ครับก็จริงๆเราก็ อยากให้สังคมมอง ผู้มากประสบการณ์หรือผู้สูงวัยในอีกมุมมองหนึ่งนะครับว่าเขาเขาอาจจะไม่ใช่อย่างที่หลายหลายคน มอง มุมมองจะต้องเปลี่ยนไปนะครับเราหวังไว้เช่นนั้นในโครงการความฝันไม่มีวันหมดอายุโดยเฉพาะการท่องเที่ยวที่ เต็มไปด้วยความ แข็งแรงทั้งกายและใจ
สสสเข้ามาร่วมสนับสนุนการเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุแสดงศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ ในเรื่องการตอบสนองความฝันที่ไม่มีวันหมดอายุนะคะ ด้วยการถ่ายทำภาพยนตร์สั้น แล้วก็เป็นการแสดงศักยภาพของผู้สูงอายุในอีกมิติหนึ่ง ที่จะทำให้เกิดการสะท้อนเรื่องการมีสุขภาพดี และก็ท่องเที่ยวอย่างมีความสุขค่ะ
นะครับโครงการเราเนี่ยนะครับความฝันไม่มีวันหมดอายุนะครับเป็นโครงการหนึ่งนะครับที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้สูงวัยผู้มากประสบการณ์นะครับได้มาร่วมทำกิจกรรมกับพวกเราเน้นไปเป้าที่การท่องเที่ยวครับขอบคุณครับ